สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ปัญญาก็จะมาแนะนำนะครับเป็นงานใหม่ที่ปัญญาเพิ่งได้รับจากผู้จัดการมาวันนี้นะครับ เป็นงานของนายจ้างฮุนไดนะครับ มีทั้งหมด 12 ตำแหน่งนะครับที่เปิดรับตอนนี้ อยากรู้ว่ามีตำแหน่งอะไรบ้างให้ติดตามคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ตำแหน่งแรกเลยนะครับเพื่อนๆ ตำแหน่งที่1นะครับล่ามแปลภาษารับจำนวน 2 คนนะครับ เงินเดือน 26,400 ดอลลาร์ไต้หวัน บวกค่าตำแหน่ง 5,000 นะครับ ตำแหน่งที่2นะครับกรรมกรทั่วไปจำนวน 50 คนนะครับ เงินเดือน 26,400 นะครับ ตำแหน่งที่ 3 ช่างถอดประกอบนั่งร้านจำนวน 15 คนนะครับ เงินเดือน 26,400 ครับ 4. กุ๊กทำอาหาร 3 คนนะครับ เงินเดือน 26,400 บวกค่าตำแหน่งอีก 2,000 นะครับ เพื่อนๆต้องฟังดีๆนะครับ ปัญญายังไม่ได้พูดถึง OT นะครับ อันนี้คือพูดแค่เงินเดือนกับค่าตำแหน่งเท่านั้นนะครับ ยังไม่รวม OT ตำแหน่งที่ 5 นะครับ ช่างเหล็กจำนวน 5 คน เงินเดือน 26,400 ตำแหน่งที่ 6 ช่างประกอบ pipe fitter เหรอ อ่านไม่ออก จำนวน 25 คนนะครับ เงินเดือน 30,000 ดอลลาร์ไต้หวันนะครับ 7. คนส่งสัญญาณเครนเงินเดือน 26,400 8. ช่างเชื่อม 6G เชื่อมอลลอย 20 คน เงินเดือน 42,000 บวกค่าตำแหน่ง 8,000 และก็ค่าฝีมือ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ อ๋อขอโทษ 3,000 ถึง 5,000 ดอลลาร์ไต้หวันนะครับ อันนี้คือเงินเดือนบวกค่าตำแหน่งเนี้ยตกแล้ว 55,000 นะครับ 55,000 53,000 นะครับ ยังไม่ได้รวม OT นะครับ ช่างเชื่อม 6G นะครับ เน้นย้ำใครพร้อมตำแหน่งนี้นะครับ เงินเดือน 53,000 ถึง 55,000 ยังไม่รวม OT ก็ติดต่อมาที่ปัญญาได้เลยครับ 9. ช่างไฟ 1 คน เงินเดือน 30,000 บวกค่าตำแหน่ง 5,000 10. ช่างประกอบโฟร์แมน เงินเดือน 42,000 ดอลลาร์ไต้หวัน 11. ผู้ช่วยโฟร์แมน เงินเดือน 42,000 ดอลลาร์ไต้หวัน และ 12 ช่างเจาะและดูเครื่องเจาะเงินเดือน 26,400 ต้องบอกว่าเงินเดือนนะเป็นดอลลาร์ไต้หวันนะครับ ถ้าปัญญาพูดผิดเป็นเงินบาทก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ใครพร้อมเดินทางก็ติดต่อมาที่ปัญญาเลยนะครับ เพราะว่า ช่วง 2-3 วันก่อนมีคนจะถามเรื่องอาชีพกุ๊กกับปัญญาตอนนั้นยังไม่ได้งานมาเนาะ คือตอนนี้เราหา Facebook เขาไม่เจอแล้วอะอยากให้เขาติดต่อกลับมาใหม่นะครับ คนที่ต้องการสมัครกุ๊ก ส่วนใครอยากจะได้เงินเดือน 50,000 นะครับ ต้องเป็นช่างไฟฟ้า 6G ช่างไฟฟ้า 6G ต้องมีใบ cer นะครับ ถ้าไม่มีใบ cer ก็ให้อัดคลิปวิดีโอที่ตัวเองกำลังเชื่อม 6G นะครับ แล้วก็ถ่ายมาประมาณ 1 นาทีแล้วส่งมาให้ปัญญา เดี๋ยวปัญญาส่งให้ผู้จัดการนั่นก็ถือว่า ใช้ได้ครับ ส่วนวิธีการสมัครจะมีดังนี้นะครับ ปัญญาจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับ จะมีคำว่าเพิ่มเติม ปัญญาจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้กดเข้าไปแล้วก็กดเพื่อกดเป็นเพิ่มเพื่อนแล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ ให้โทรมาหาปัญญาได้โดยตรงที่ Facebook ปัญญาทานใสนะครับ เดี๋ยวปัญญาจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในใต้คลิปแล้วก็ในคอมเมนต์ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปของปัญญาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ปัญญาอยู่ที่ KFC สาขาใกล้ๆบ้านตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่ละ 17:13 นาทีนะครับไต้หวันตอนนี้ คือมานั่งทำคลิปสวยๆแล้วก็อยากกิน KFC ไงเมื่อวานได้แบบ ได้อั่งเปาตั้ง 3,600 อ่ะ <laughs> อร่อย อันนี้เป็นเบอร์เกอร์ นี่แล้วอย่าลืมไปดูคลิปอื่นของปัญญาด้วยนะ คลิปท่องคลิปเที่ยวอ่ะไม่ค่อยมีคนดูเลย ลืมบอก เอกสารที่ต้องเตรียมมีดังนี้นะครับ 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. สำเนาทะเบียนบ้านและ 3 สำคัญที่สุดก็คือใบคัดเลือกทหารนะครับ ต้องมีนะครับ ทุกคนจะต้องมีใบนี้ หากใครทำหายหรือว่าไม่มีก็ให้ไปขอที่อำเภอเกิดของเรานะครับ ไปขอคัดลอกมานะครับ หากใครขอโทษ หากใครดูคลิปนี้แล้วยังไม่เข้าใจให้เข้าไปใน Facebook นะครับ ปัญญาก็ ลงงานนี้เอาไว้ใน Facebook แล้วก็ใน TikTok กดติดตาม TikTok ของปัญญาด้วยนะครับ PANYA TANSAI ปัญญาตันสายนะครับ กดติดตามด้วยนะ เพราะเพิ่งเล่นใหม่ๆไง สำหรับวันนี้ปัญญาก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้แบบแต่งตัวในชุดบริษัทนะ Boss Delight Manpower บ๊ายบาย